โอเค
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องอีสานบ้านข่อยเอง วันนี้วันเสาร์นะคะ วันนี้มีตลาด น้องปอยก็จะพาไปเลาะตลาดเด้ ไปพี่น้องไปตลาดนำกัน
เอาจ่อๆ จังซี่เลยพี่น้อง กับอีสานบ้านข่อยเอง <laughs> บ่จุดปุดบ่ถึง 5 วินาที ไปเลาะตลาดเนาะครับเนาะ กับบ่าวมี ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม พาพี่พาน้องไปเลาะตลาดกับอีสานบ้านข่อยเองล่ะพี่น้อง มื้อนี้ รับรองว่าของป่าของแปลกแหวกแนวมีเยอะแยะให้เลือกสรรกันพี่น้องผม เพราะว่ามันเป็นคลองถมวันเสาร์นะพี่น้องเนาะ มื้อแลงสิเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันไป มันสิมีของแปลกแหวกแนวอย่างบ่มีว่า วันเสาร์นี่ของสิหลายกว่าวันพุธหลาย แล้วก็ระดับอำเภอพี่น้อง บ่ต้องไปหม่องอื่น เบิ่งหม่องนี้หม่องเดียวคือจบเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุยกันครับ ไป ใส่แล้วน้อง ไปอีสานบ้านไข่หนุ่ยย่างแม่ ไปย่าง
หาเจแอนก่อน เจแอนเข้ามา
หาเจ
รอพี่ก่อน
รอพี่รอเพื่อนนะครับเนาะ น้องปอยเฮา ส่วนน้องเปรี้ยวกับบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ อาทิตย์นี้บ่ได้เรียน ไปกันก่อน บ่ว่ามีเขาก่อนก็ได้ พ้อกันทางใน เดี๋ยวบ่าวมีสิพาจ๊ะเอ๋น้องปอย
จ้า
สร้อยทองก็มีพี่น้อง เริ่มต้นทางเขาเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มต้นทางเขานี่เป็นบ่ธรรมดาเลย บักหลาย มีตาทองตาเงิน อันนั้นเงินหลายล้าน ฟังทางนี้เงินหลายร้อย หลายพี่น้องผมวันเสาร์ บ่ต้องห่วง เห็นบ่ ความแตกต่างระหว่างวันพุธกับวันเสาร์ บ่าวมีว่าแล้ว มันระดับอำเภอเนาะพี่น้องเนาะ มันระดับอำเภอ ไปเฮา ไปลุยกันตะฝั่งนี้เหมือนเดิมคือเก่า ไก่สวรรค์พี่น้องผม ก็เหมือนเดิมคือเก่าเฮานั่นแหละ ไก่สวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมาขายไป เป็นตะกินตะกิน
ไป ไป ไปเร็ว
โอ้โห พี่น้อง บุ้ย กระเพาะปลาหยังก็มาใหญ่มาเว้ครับเจ้าพี่น้อง ท่อนเดียว บักใหญ่เลย กระเพาะปลาเนาะครับพี่น้องเนาะ เป็นกระเพาะปลา จานละ 100 นี่แหละครับผม ฝั่งทางนี้ก็เป็นเขียงหมูสันตัวล่ะ
มีก็ยังเสือ
เอ้า ไอ้เฒ่าไปไสครับ เจ๊จ้อยเฒ่าดับ เจ๊จ้อยเฒ่าดับ บ่ได้เฒ่ามาเนาะครับมื้อนี้เนาะ เบิดแล้วว่าซั่นพี่น้อง ขายดิบขายดี บักหุ่งสุก ไข่เป็ด เนี่ยผู้สาวเนาะครับเนาะ ถ่ายผู้สาวเนี่ย มันจังแม่น ทูใสครับ ผมถ่ายวิดีโอไปลงยูทูบครับ <laughs> บ่แม่นถ่ายรูป เอาไปลงช่อง พี่น้องผมไปเรื่อยๆ เลี่ยงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม บักม่วงพี่น้องเอ้ย คุมื้อนี้อยากกินยามใดได้กินเบิดเนาะพ่อค้าเนาะ เราบ่เลือกยาม แต่กี้นี่หากินยากยากเด้บักม่วง บ่ต้องเลือก ต้องเลือกยามนำ เอาไปตำเนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงส้มๆ ไปตำเบิ่งเด้
เอา 20 บาทก็ได้ตัวเนี่ยเนาะ
เอานี่พี่น้องผม ของดิบของดีพี่น้อง ในบักบกเนาะครับเนาะคุณพ่อ ในบักบกหากินยาก ซั่วเพิ่นสิฟันมาแต่ละหน่วย คือว่าผ่าแต่ละหน่วยบ่ธรรมดาเด้ อันนี้แม่นอีหยังฟังทาง โอ้ กบ ถุงละ 100 กบเบ็ดเด้นี่ น่าสิเป็นกบเบ็ด เพราะมันบ่เป็นกบเลี้ยง คันกบเลี้ยงสิบ่เป็นจังซี่พี่น้อง เบิ่งออก เบิ่งได้ชัด ถุงละ 100 มันก็พอเอานั่นล่ะพี่น้อง กบ เดี๋ยวบ่าวมีสิพาไปเบิ่งกบเลี้ยงบาด อันนี้เป็นกบนาเนาะพี่น้องเนาะ กบนาของแท้ เดี๋ยวบ่าวมีสิพาไปเบิ่งกบเลี้ยง ทางใดแล้วมันจึงสิมีปลาไหลให้เบิ่ง อ้าว เฮ้อ โอ้ย เห็ดปวกมีให้เบิ่งอีกแล้ว เป็นตาเงือดแท้พี่น้อง
เดี๋ยวสิเก็บผ่านภาษีอยู่
เออ โอ้ ตาเหลือใจแถวเห็ดปวกแหม เพิ่นไปได้มาจังใด มันหนาวแล้ว มันบ่มีนี่ คือมีเห็ดปวกกิน เจ้านี่เจ้าเดียวพี่น้องเอ้ย เจ้านี่เจ้าเดียวที่มีเห็ดปวกเนาะครับเนาะ
งามพร้อม
นี่พี่น้องผม ตะเลียใจ เห็ดปวก เห็ดปวกมีให้กินยามนี้ มีฮอดกะปู
ปูน้อย
ปูน้อยพี่น้อง
งามๆ แม่ถุงละ 100
หาเห็ดปวกได้ยามนี้มันก็เป็นตาเหลือเชื่ออยู่เด้ เดี๋ยวสักการขนมหมก
ใส่บักพร้าว
ใส่บักพร้าวพี่น้อง
จ้า
มีแต่ผู้อ่อนซ้อนเห็ดเจ้าดีเดี๋ยวนี้
บ่งามบ่มาขายเจ้านี่
ครับ แน่นอน อันนี้ซุปหมากมี่ ซุปหมากมี่ ซบละ 10 บาทเนาะ แม่นบ่คุณฮิม ขาดบ่ได้คือบักกวาก เท่ากับว่าเบิดแล้วตีเท่า เจ๊จ้อยว่าเจ๊จ้อยเท่าดับขายเบิดแล้วว่าซั่น แม่นครับ เดี๋ยวเฮาจังไปทางพื้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาจังไปกัน อันนี้หยังซั่นนี่ ฮะ ปลาเข็งน้อย ปลาเข็งน้อยพี่น้องผม ปลาลงตรงตัวนี้ พี่น้องผม ลอตเตอรี่เงินล้านพี่น้อง ครับผม ลอตเตอรี่เงินล้าน ฟังทางพุ่นกัดเหมือนเดิมมือเก่า เอ๊ะ เนี่ยแปลกๆ โอ้ ปลาไหล ว่าแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องผม ตัวทอแขนนี่ตัวนี้ ปูรูอยู่พี่น้องเอ้ย ซบเท่าไหร่บุครับนี่ 104 พี่น้องผม 104 ตัวเดียวก็คุ้มแล้วนี่ ครับ ตัวเดียวก็คุ้มแล้วพี่น้องผม พ้อกันอยู่ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เหยียดคิงนิ่งอยู่ก็มี ปูกะละมังหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดจังได๋ยังไปเอามาได้ หม่องนี้น่าสนใจ ปูคำอย่างดี
ไต่เอาเด้อจ้า ไต่เอา
โอ้ ไต่เอาพะนะพี่น้อง โอ้ ของแปลก แหวกแนวมีหลาย ขายจังได๋บ่ ขีดละ 10 บาท กิโลละ 100
อันถุงเท่าไหร่นั่น
ถุงละ 20 แม่ อีกก็ 2 ขีดคือกัน
ระวังนะลูก ปูพี่น้องผมตะออนซ้อน ซูมเบิ่งใกล้ๆก่อนนะ
นี่ได้ผ่าน
20 แม่ 2 ขีดคือกันนะจ้ะ ขีดละ 10 นี่ก็
อันนี้ก็ 2 ขีดคือกัน
แม่น
แล้วเลี้ยงเหรอ
เอาปูปูเขาหรอก
จ้า ปูหัวกับมันอะไร
มันล่มมา มันมันเด้ปู
ไม่ค่ะ ไม่ได้เลี้ยงนะคะ
โอ้ อันนั้นอีหยังพี่น้อง บูธเนสท์เล่ก็มา ตลาดบ้านนี่บ่ธรรมดาเด้นี่ บูธเนสท์เล่ก็มาพี่น้องเอ้ย ปลาไหลพี่น้องผม ปลาไหลหลายมื้อนี้ หนึ่ง สอง สามตัวเนาะพี่น้องเนาะ มันอีหยังคือแม่ค้า
อันนี้มันน้ำ มันน้ำ
มันน้ำแม่นบ่
อันนี้มันนก 20 บาทยาย
มันน้ำก็มี
เอาแม่ปลาไหลน่ะ
จักตัวบุนี่นะ
สองตัว
สองตัวจักบาท
100
สองตัว 100 พี่น้องเอ้ย จังได๋สิมีเงินเอาของเพิ่นมื้อนี้
สองตัวยังไงน่ะ 100
จ้า
จักตัวนี่
สองแล้วนี่
สองแล้วค่ะ
สองตัว
ตัวใหญ่ จ้า มันตัวน้อย
อะไรเขายังไง
มันเข้าบังนั่น
เขาลั่นเพิ่นว่าซั่น กบที่เห็นความแตกต่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วังหันพาไปเบิ่งกบ กบนา บาดนี้เฮามาเบิ่งกบที่เพิ่นใส่อยู่นำบ่อกันเนาะพี่น้องเนาะ กบเลี้ยงกบบ่อ ใส่ที่ท่อกัน ความแตกต่างคือขี้โพนพี่น้อง ขี้โพนมันต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ
หางมันบ่
ครับ
ท้องน้อยมันหาง
ครับ 6 โลพี่น้องผม 6 กิโลเลย
โลละ 60
6 6 6 6 เท่าไหร่เหรอ 6 2 12 6 4 24
6 6 36
นี่พี่น้องผมบักหอย หอยโข่งดีเนาะนี่เนาะ ครับ บ่แม่นเชอรี่ดอก เบิ่งก็ออกอยู่ ครับ เอาไปใส่ต้มใส่ตำบักหุ่งบ่ครับ
ประมาณจะ 4 โล
ครับผม แซ่บบ่แม่ผู้ใหญ่ ครับผม เฮาสิไปไสทางใดล่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอีหยังกันนี่พี่น้องผม บ่าวมีบ่ฮู้ เพิ่นเฮ็ดหยังบุนี่ ยิงย่าง ยิงย่าง โอ้โห เห็ดปวก ตาย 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 ว่ามันมีเจ้าเดียว โอ้ยเอ้ย โอ้ย ผมขอถ่ายนี่เด้อ มาแต่อ่อนซ้อนคักแท้
เสียเงินเด้อค่ะถ่าย
โอ้ย ตาย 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 อย่าเจ็บอย่าว่ากันเถาะ มันคือ ครับ ครับผม ค่านี่ขายเท่าไหร่ครับผม ขายให้เจ้าบ่แพง คันขายคนธรรมดาก็บ่แพงเนาะพี่น้องเนาะ
ให้แข็งแรงได้รับ 3 อ นะคะ
เขาเอิ้นเห็ดปวกหยังครับผม
กิจกรรมดีๆนะคะ เกี่ยวกับการดูแล
อันนี้เขาเรียกเห็ดปวกกลางเนาะครับเนาะ
แต่ก็สินค้า
เห็ดปวกกลางมีเจ้าเดียวพี่น้องผมหาได้ แสดงว่าโพนนี่อยู่หม่องเดียวเลยบ่ครับนี่
จับจ่ายใช้สอยอยู่ในตลาดนะคะ ช่วงแรกๆก็สิว่าฮู้คร่าวๆ
สุดๆ พี่น้อง
ว่าด้านพี่นะคะ
ตอนนี้ใจเพิ่นหาได้จังใดบ่ฮู้ แต่ว่า
แม่นบ่ค่ะ แล้ว
เป็นภาพหน้าปกไปเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผมแนวนี้
หมอลำได้บาทเนาะ ก็สิมีจัดชิมสินค้าพร้อมนะคะ อีกจักหน้อยหนึ่งค่ะ ประมาณ 20 นาที
พี่น้องผมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
สินค้าที่จัดชิมค่ะ
สุดยอด
เป็นประเภทกาแฟ 3 in 1
เห็ดปวก
ตราหมีอินดี
ผู้ใดมากันต้องหยุดเบิ่งพี่น้องเอ้ย
นะคะ ค่ะ ที่นำมาจัดจำหน่ายกันในราคา
โลละ 80 พี่น้องผม แต่งตัดแต่งแล้วเรียบร้อย บักสวยงาม หอม คันผู้ใดบ่เคยหอมก็มาเบิ่งเอา มันจังบ่ได้ยากเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ 100 ว่าซั่น โอ้ย ไปใส่ลาบงัวมึงเด้เนาะ
UHT ตราหมี
กระเทียม ซบเท่าใดบุกระเทียมก็ได้
และธัญพืชชงดื่ม
โอ้ ครับผม
โปรแห้งค่ะ สิเป็นตัวเนสกาแฟ 3 in 1 ค่ะคุณพี่คะ เนสกาแฟ 3
ร้านกกไม้ โอ้ย ตาอ่อนซ้อน ตาอ่อนซ้อน ตาไอ โอ้ นี่ปลาก็มี
ซื้อปั๊บรับทันทีกระป๋อง
ปลา ปลา จานเท่าไหร่ล่ะคุณแม่ จานละ 20 บาท ปานได้ฟรี คันหลายปานนี่พี่น้อง เอาไปเฮ็ดหยังกินคือคุณแม่เฮานี่ ปิ้งไปยังซั่นบ่ครับผม
ปิ้งไปทอด
ฮะ
ไปตากแห้งทอดก็ได้นี่
คุณแม่ว่าปิ้งหื้อทอดว่าซั่น นี่ละตลาดบ้านเฮาของแท้พี่น้องผม ต้องเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อจักเทื่อแม่นบ่พี่น้องว่า
ส่วนคุณลูกค้าที่ซื้อไปแล้ว
เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อจักเทื่อเนาะครับเนาะ ไป เฮา
มาซิมกันหน่อยนะคุณพี่เด้อ จักหน่อยหนึ่งค่ะ
ร้านขายกกไม้ก็มีพี่น้อง ร้านขายกกไม้ก็มี โอ้ย สุดยอด บ่าวมีละหาทีมงานมาบ่ได้จักเทื่อพี่น้อง หลายพี่น้องผม หลากหลาย โอ้ย หอยปังว่าซั่น ของแท้พี่น้องมาแล้ว ของแท้ ของแท้มาแล้วเนาะครับเนาะ พี่ปังพี่น้องผม หอยปัง สุดยอด นี่เป็นหอยโข่ง คักแท้ๆ แน่นอนสุดๆ เฮาสิไปทางใดอีกล่ะ มันเบิ่งบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องผม วันเสาร์มื้อนี้ บ่หวาดบ่ไหวหลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวจี่เป็นตาออนซอนครับแถว
โอ้ค่ะ โฆษณาให้แน่ สิได้ขายบ่ค่ะ
ได้ขายครับผม ก้อนละ 5 บาทเนาะครับเนาะ คันเอาบ่ผิด
ก้อนละ 5 บาท
ก้อนละ 5 บาท
แซ่บ
แซ่บแซ่บ ว่ากันไปพี่น้อง พี่น้องผม มาถึงร้านขายดีอีกร้านหนึ่งเนาะครับเนาะ ของตลาดเฮา ย่างสารพัดหมูพี่น้อง ร้านถือย่างหมูพี่น้องผม เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไป บ่าวมีขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้พี่น้องผม ก็เป็นธรรมดาตลาดทางภาคอีสานพี่น้องผม มีของอยากของกินแนวป่าๆ แนวแปลกๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเป็นประจำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม